สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาพานักเรียนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาบทที่ สิบสอง หน้าที่ หกสิบสาม ถึงหน้าที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ แบบฝึกหัดบทที่ สิบสอง จากหน้า หกสิบสาม นะคะ คำสั่งข้อที่หนึ่งนะคะ บอกว่าเขียนคำใต้ภาพแล้วโยงภาพที่เกี่ยวกับวันสงกรานต์นะคะ ในแบบฝึกหัดบทนี้นะคะ นักเรียนจะต้องผ่านการ อ่านหนังสือภาษาพาทีบทที่ สิบสอง เรื่องวันสงกรานต์มาแล้วนะคะ ใน ภาพทั้งหมดนะคะ จะเป็น หัวข้อย่อย จากหัวข้อใหญ่ที่ชื่อว่าวันสงกรานต์นะคะ ภาพลักษณะนี้เขาเรียกว่าเป็นแผนภูมิรูปภาพนะคะ จะมีหัวข้อใหญ่นะคะ ซึ่ง เป็นหัวข้อที่จะนำไปสู่หัวข้อรองหรือว่าหัวข้อย่อยออกมานะคะ วันสงกรานต์ก็จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ จะมีภาพที่ เป็นการบ่งบอกถึงกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวันสงกรานต์นะคะ มาดูที่ภาพแรกนะคะ ที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะ ที่อยู่ตรงส่วนบนนะคะ เป็นภาพของการสรงน้ำพระนะคะ นักเรียนก็เติมคำว่าสรงน้ำพระลงไปนะคะ ภาพที่สองนะคะ เป็นภาพการกินข้าวนะคะ ก็มีกิจกรรม กินข้าว เพราะว่าไปทำบุญตักบาตรแล้วก็มารับทานอาหารร่วมกันกับคนในสังคมในชุมชน หรือว่าในสมาชิกครอบครัว หรือว่าเครือญาติ สนิทมิตรสหายกันนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นภาพการเล่นสาดน้ำนะคะ ก็นักเรียนก็เขียนคำว่าสาดน้ำลงไป ต่อไปนะคะ เป็นภาพกิจกรรมเล่นว่ายน้ำ เมื่อเล่นสาดน้ำสงกรานต์นะคะ ก็อาจจะทำให้ได้ไปเที่ยว แหล่งน้ำต่างๆนะคะ แล้วก็เล่นว่ายน้ำกัน แต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนได้ไปท่องเที่ยวในวันสงกรานต์จริงๆขึ้นมา ถ้าได้เล่นน้ำ ก็ต้องระมัดระวังอาจจะ จมน้ำได้นะคะ นักเรียนก็ต้องเอ่อเล่นอยู่กับ ใกล้ๆกับผู้ปกครองนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นภาพการกราบขอพรนะคะ เป็นการกราบขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะคะ ต่อไปเป็นภาพก่อพระเจดีย์ทรายค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นภาพการทำบุญเลี้ยงพระนะคะ แล้วคำสั่งบอกว่าให้โยงภาพที่เกี่ยวกับวันสงกรานต์จากในภาพที่เราเติมคำนี้นะคะ ทุกภาพเกี่ยวข้องกับวันสงกรานต์หมดเลยนะคะ นักเรียนก็โยงเส้นมาหาคำที่เป็นหัวข้อใหญ่ว่าวันสงกรานต์นะคะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดในหน้าที่ หกสิบสี่ นะคะ หัวข้อที่สอง บอกว่าเติมเลขเรียงลำดับตามเนื้อเรื่องนะคะ ก่อนอื่นเลยที่เราจะเรียงลำดับได้ เราจะต้องไปทบทวนเนื้อเรื่องเรื่องวันสงกรานต์อีกครั้งนะคะ วันสงกรานต์ เดือนเมษายนอากาศร้อน คนทั้งหมู่บ้านมีความสุขที่ได้สนุกในวันสงกรานต์ ตอนเช้าคนในหมู่บ้านไปวัด เพื่อร่วมทำบุญเลี้ยงพระ สรงน้ำพระแล้วกินข้าวด้วยกัน เป็นการฉลองวันขึ้นปีใหม่ไทย ตอนบ่ายเด็กๆ ผู้ใหญ่และใบโบกใบบัว หิ้วถังไปขนทรายเข้าวัด แต่ละกลุ่มแต่ละครอบครัวช่วยกันนำทรายที่ขนมา ก่อพระเจดีย์ทราย ตกแต่งกันอย่างสวยงาม ที่แม่น้ำ น้ำลดจนเห็นพื้นทราย ได้เวลาสนุกกันแล้ว ทั้งช้างทั้งคนวิ่งลงแม่น้ำ ใช้ถัง ขัน กะละมัง ตักน้ำสาดกัน สาดทั้งคน สาดทั้งช้าง ใบโบกใบบัว หันหลังชนกัน ส่ายงวง พ่นน้ำใส่คนรอบข้างอย่างสนุกสนาน ภูผาก็เปียกทั้งตัว ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย ภูผาพาเพื่อนรักไปรดน้ำ กราบขอพรจากพ่อและแม่ ช้างทั้งสองหมอบอยู่ข้างๆ พ่อแม่ลูบหัวให้พรภูผา ใบโบกใบบัวยื่นงวงพาดตักพ่อกับแม่ โบกหูกะพริบตา เหมือนจะพูดว่า ให้พรใบโบกด้วย ให้พรใบบัวด้วย ขอให้ภูผา ใบโบก ใบบัว โตไปไม่ดื้อไม่เกเร เป็นที่รักของทุกๆคนนะจ๊ะ พ่อกับแม่ให้พร ค่ะ เมื่อเราได้ฝึกอ่านทบทวนเนื้อเรื่องเรื่องวันสงกรานต์ไปแล้วนะคะ นักเรียนก็ลองมาดูนะคะว่าจะมีการเรียงลำดับรูปภาพแต่ละรูปภาพตามลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ภาพใดจะเป็นลำดับที่หนึ่งนะคะ นักเรียนก็มาดูในเนื้อเรื่องนะคะในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีคำที่ตรงกับภาพคือคำว่าอะไรบ้างนะคะก่อนอื่นเรามาดูภาพก่อนดีกว่าค่ะ ภาพแรกนะคะ เป็นภาพ เป็นภาพคนและช้างกำลังเดินมาทำบุญที่วัดนะคะ แสดงว่าเป็นเหตุการณ์แรกเลยนะคะ ตอนเช้าคนในหมู่บ้านไปวัด นักเรียนเห็นไหมคะ เป็นรูปภาพที่ตรงกับเนื้อเรื่องซึ่งเป็นภาพแรกเลย เห็นไหมคะ นักเรียนก็เติมหมายเลขหนึ่งในช่องลำดับที่หนึ่งนะคะ นักเรียนใส่ให้ตรงช่องนะคะ ต่อไปนะคะ ภาพที่สองที่อยู่ด้านล่างนะคะ เป็นภาพที่ช้างใบโบกใบบัวหันหลังชนกันแล้วก็พ่นน้ำใส่คนอื่นๆนะคะ ส่วนภาพที่สามนะคะ เป็นภาพการก่อพระเจดีย์ทรายนะคะ ภาพที่สามเนี่ยเป็นภาพที่เป็นเหตุการณ์ที่สองนะคะ นักเรียนก็ใส่หมายเลขสองลงไป ต่อไปนะคะ เป็นภาพการเล่นน้ำนะคะ ภาพใบโบกใบบัวหันหลังชนกันใส่งวงพ่นน้ำใส่คนรอบข้างอย่างสนุกสนานนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่สาม ส่วนเหตุการณ์ที่สี่ก็คือ ภูผาพาเพื่อนรักไปรดน้ำกราบขอพรจากพ่อและแม่นะคะ ช้างทั้งสองหมอบอยู่ข้างๆ พ่อแม่ลูบหัวให้พรภูผานะคะ ก็นักเรียนใส่หมายเลขสี่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะเรียงได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง สาม สอง สี่ นะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดในหน้า หกสิบห้า นะคะ คำสั่งข้อที่สามบอกว่าเลือกคำเติมใต้ภาพให้ถูกต้อง คำที่กำหนดให้นะคะ มีคำว่าพระสงฆ์ สรงน้ำพระ กราบขอพร พระเจดีย์ทราย ตัวอย่างนะคะ ภาพพระสงฆ์นักเรียนก็นำคำว่าพระสงฆ์มาเติมในช่องว่างนะคะ ส่วนภาพอื่นๆนะคะเหลืออีกสามภาพนักเรียนก็ลองดูภาพแล้วก็เลือกคำมาเติมให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดในหน้าที่ หกสิบหก นะคะ คำสั่งข้อที่สี่บอกว่าเรียงคำเป็นประโยคให้ถูกต้อง มาดูตัวอย่างในข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเขามีคำว่าทรายเด็กๆเข้าวัดขนเมื่ออ่านแล้วนะคะ ไม่สามารถสื่อสารเป็นประโยคที่ถูกต้องได้นะคะ เราจะต้องเรียงใหม่ให้ถูกต้องดังนี้นะคะ เด็กๆขนทรายเข้าวัดนะคะ ข้อที่สองถึงข้อที่ห้าให้นักเรียนลองอ่านและทำเองนะคะ แบบฝึกหัดหน้า หกสิบเจ็ด นะคะ คำสั่งข้อที่ห้าบอกว่าเขียนพยัญชนะแทนภาพในช่องว่างแล้วฝึกอ่านนะคะ เรื่องวันสงกรานต์นะคะ จากช่องสี่เหลี่ยมนักเรียนก็เปลี่ยนพยัญชนะ เปลี่ยนรูปรูปภาพที่แทนพยัญชนะให้เป็นพยัญชนะนะคะ อย่างภาพด้านบนนะคะ เป็นภาพแหวนก็คือวอแหวนนะคะ นักเรียนก็เติมวอแหวนลงไปในช่องว่างนะคะ แล้วก็เปลี่ยนพยัญชนะ ภาพพยัญชนะให้เป็นพยัญชนะนะคะ ในหน้านี้จะอ่านได้ว่าวันสงกรานต์ตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายน แต่เดิมเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ในหน้าที่ หกสิบแปด นะคะ ก็ทำเหมือนกับหน้าที่ หกสิบเจ็ด เลยนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนภาพพยัญชนะให้เป็นตัวพยัญชนะนะคะ ในหน้านี้จะอ่านว่า วันนี้มีการทำบุญเลี้ยงพระส่งน้ำพระ ขนทรายเข้าวัด ก่อพระเจดีย์ทราย รดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่ และสาดน้ำเล่นกันอย่างสนุกสนาน ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบเก้า นะคะ คำสั่งข้อที่ หก บอกว่า ระบายสีต้นผักกาดตามที่กำหนด ในคำสั่งที่ระบุด้านล่างนะคะ บอกว่าคำที่สะกดด้วยดอเด็กให้ระบายสีเหลืองนะคะ คำที่สะกดด้วยกอไก่ให้ระบายสีเขียว คำที่สะกดด้วยบอใบไม้ให้ระบายสีชมพูนะคะ นักเรียนดูนะคะ นักเรียนก็ระบายสีเหลืองในคำที่มีตัวดอเด็กสะกดนะคะ คุณครูก็จะวงกลมให้เป็นตัวอย่าง คุณครูไม่ได้ระบาย ให้นักเรียนระบายให้เต็มภาพประกาศนะคะ มีคำใดอีกนะคะ ที่มีตัวดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ มีคำว่ารถนะคะ ต่อไปเป็นคำว่าศาสตร์นะคะ มีทั้งหมดสามคำ ต่อไปนะคะคำที่ใช้กอไก่เป็นตัวสะกดก็ให้ระบายสีเขียวนะคะคำว่าเด็กนะคะ คำว่าเปียก คำว่าตัด คำว่าสนุกนะคะผักกาดที่มีคำที่ใช้กอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ ต้องระบายสีเขียวเนี่ยมีทั้งหมดสี่คำนะคะ ต่อไปนะคะ คำที่สะกดด้วยบอใบไม้นะคะ ให้ระบายสีชมพู ให้ระบายผักกาดด้วยสีชมพูนะคะ คำแรกนะคะ คือคำว่าลูกนะคะ คำที่สองคำว่าหมอบ คำที่สามคำว่าหลับ คำว่าเกือบ คำว่ากราบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียงลำดับ จำนวนของผักกาดแต่ละสีนะคะ ว่ามีสีใดเป็นอันดับที่หนึ่ง สอง และสามนะคะ ในช่องว่างด้านล่างนะคะ บอกว่า ผักกาดสีจุดๆๆมีมากเป็นอันดับที่หนึ่ง เราก็จะมาเรียงก่อนนะคะว่าสีที่มีเยอะที่สุดเลยนะคะ คือสีอะไรนะคะ สีชมพูนั้นนะคะ มีคำว่าลูบ คำว่าหมอบ คำว่าหลับ คำว่าเกือบ คำว่ากราบนะคะ มีทั้งหมดกี่วงเราช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมดห้าวงนะคะ ต่อไป คำที่ ใช้ พยัญชนะกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ ให้ระบายสีเขียว มาดูนะคะว่าเราระบายผักกาดสีเขียวทั้งหมดกี่วงนะคะ หนึ่ง คือคำว่าเด็ก คำที่สองคำว่าเปียก คำที่สามคือคำว่าตัก คำที่สี่คือคำว่าสนุก มีทั้งหมดแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่วงนะคะ ต่อไปนะคะ คำที่สะกดด้วยบอใบไม้ให้ระบายสีชมพู เรามาดูนะคะว่า อ๋อขอโทษค่ะ คำที่ ใช้ ดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ ให้ระบายสีเหลืองนะคะ มีคำที่ใช้ดอเด็กสะกดมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ คำแรกคือคำว่าวัดนะคะ คำที่สองคำว่ารถ คำที่สามคือคำว่าศาสตร์นะคะ มีทั้งหมดสามคำนะคะ และจาก รูปภาพที่ ใช้เครื่องหมายวงกลมแทนการระบายสีผักกาดแต่ละ หัวนะคะ เราจะดูว่าผักกาดสีอะไรมีจำนวนมากที่สุดนะคะ ผักกาดสีชมพูมีทั้งหมด ห้าวงนะคะ หรือว่าห้าหัว ก็ เติมคำว่าชมพูลงไปในช่องว่าง เพราะเขาบอกว่าผักกาดสีจุดๆมีมากเป็นอันดับที่หนึ่ง มากเป็นอันดับที่หนึ่งก็คือสีชมพูนะ ต่อไปนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ คำสั่งบอกว่าให้ระบายสีช้าง ซึ่งพิมพ์คำที่มีตัวสะกดเหมือนคำข้างหน้านะคะ นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ คำว่าพรายนะคะ คำว่าพรายใช้ยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ แล้วก็คำว่าแก้วนะคะ ใช้ว่าแหวนเป็นตัวสะกด คำว่ายากใช้กอไก่เป็นตัวสะกด ส่วนคำว่าน้อยใช้ยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ แสดงว่าเราจะต้องระบายสีช้างคือคำว่าน้อยนะคะ จะมี ตัวสะกดเหมือนกับคำข้างหน้านะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ ต่อไปในหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ คำสั่งข้อที่แปดบอกว่า ขีดเส้นใต้คำที่มีตัวสะกดต่างจากคำอื่น ตัวอย่างนะคะ คำว่างาน คำว่างานมีนอนหนูเป็นตัวสะกดนะคะ คำว่าบ้านก็ใช้นอนหนูเป็นตัวสะกด คำว่าบาทใช้ดอเด็กเป็นตัวสะกด คำว่าห่านใช้นอนหนูเป็นตัวสะกด เพราะฉะนั้นคำที่เราต้องขีดเส้นใต้ก็คือคำว่าบาทนะคะ คำว่าบาทใช้ดอเด็กเป็นตัวสะกด ซึ่งเป็นตัวสะกดที่ต่างจากคำอื่นนะคะ ต่อไปข้อที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างเราจะต้องขีดเส้นใต้คำว่าสวยนะคะ เพราะว่าคำว่าสวยเนี่ยใช้ยอยักษ์เป็นตัวสะกด ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบสอง นะคะ คำสั่งข้อที่เก้าบอกว่าแต่งประโยคจากคำต่อไปนี้ คุณครูจะแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างเพียงหนึ่งประโยคนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้คำว่าเห็นมานะคะ คุณครูแต่งว่าเขาเห็นเพื่อนไปขี่จักรยาน นักเรียนอาจจะเขียนเหมือนคุณครูเลย หรือว่าจะแต่งประโยคขึ้นมาใหม่ก็ได้นะคะ ส่วนคำที่สองคือคำว่าศาสตร์ คำที่สามคือคำว่าดื้อ คำที่สี่คือคำว่าร้อน ให้นักเรียนใช้ความสามารถของตนเอง แต่งประโยคด้วยตนเองนะคะ ต่อไปคำสั่งข้อที่สิบบอกว่าเลือกคำเติมในช่องว่าง ในข้อที่หนึ่ง สอง สาม และสี่นะคะ เป็นการให้นักเรียนนำคำที่มีพยัญชนะอักษรสูง เป็นพยัญชนะต้นมาผันวรรณยุกต์นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ มีคำที่อยู่ในวงเล็บก็คือคำว่าเขา เข่า เข้า จุดๆ เป็นแผลที่หัว จุดๆ นักเรียนจะเติมคำว่าอะไรกับคำว่าอะไรลงไปให้ถูกต้องเหมาะสมคะ จุดๆ เป็นแผลที่หัว จุดๆ คุณครูให้เติมคำว่าเขานะคะ เขาเป็นแผลที่หัว เขา ให้เติมคำว่าเขากับเขานะคะ ส่วนข้ออื่นให้นักเรียนทำเองนะคะ ต่อไปในหน้าที่ เจ็ดสิบสาม นะคะ คำสั่งข้อที่ สิบเอ็ด นะคะ เลือกคำเติมในช่องว่าง ข้อที่หนึ่ง จุดๆๆ ตรงข้ามกับมาก มีคำว่าน้อง น้อม น้อย อะไรที่ตรงข้ามกับมากคะ ก็คำว่าน้อยนะคะ ข้อที่สอง ใบโบก จุดๆๆ งวงลงในถังสี มีคำว่าจุ่น จุ่ม จุก ก็เติมคำว่าจุ่มลงไปนะคะ ข้อที่สาม เด็กดู จุดๆๆ จากโทรทัศน์ มีคำว่าขาย คำว่าข่าว คำว่าข้าม ก็ใช้คำว่าข่าวนะคะ เด็กดูข่าวจากโทรทัศน์ ในข้อที่สี่ จุดๆๆ เป็นสัตว์ป่าที่ใกล้จะสูญพันธุ์ มีคำว่าแรก คำว่าแรม คำว่าแรด เราก็ต้องเติมคำว่าแรดนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ มีรูปภาพด้วย นักเรียนเห็นสัตว์ตัวนี้ไหมคะ รู้จักไหมเอ่ย สัตว์ตัวนี้ก็คือแรดนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า จุดๆๆ เป็นสถานที่ทำกิจกรรมทางศาสนา มีคำว่าวัง คำว่าวัน คำว่าวัด ก็ตอบคำว่าวัดนะคะ ต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ นะคะ คำสั่งข้อที่ สิบสอง บอกว่าวาดภาพกิจกรรมที่นักเรียนสนใจจะทำในวันสงกรานต์นะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างให้นะคะ นักเรียนอาจจะวาดภาพอื่นก็ได้นะคะ คุณครูได้ภาพนี้มาจากใน เว็บ Rainbow Hen Club นะคะ เป็นรูปภาพแม่ไก่นี้นะคะ เป็นเจ้าของภาพเลยนะคะ คุณครูนำภาพนี้มาให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่าง นักเรียนอาจจะวาดเลียนแบบภาพนี้ หรือว่าจะคิดขึ้นเองก็ได้นะคะ ที่เป็นกิจกรรมที่นักเรียนสนใจในวันสงกรานต์นะคะ ต่อไปนะคะ หน้าที่ เจ็ดสิบห้า หน้านี้เป็นหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ คำสั่งในข้อที่ สิบสาม บอกว่าคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ให้นักเรียนคัดให้สวยงามเต็มบรรทัดนะคะ แล้วก็เขียนให้บรรจงนะคะ รดน้ำวันสงกรานต์ สนุกสนานสาดน้ำกัน ฉันสาดเธอ เธอสาดฉัน เปียกด้วยกันแต่สุขใจ นักเรียนคัดให้สวยงามเต็มบรรทัดนะคะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ คุณครูก็ขอขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าผู้ปกครองที่ให้ความสำคัญกับการเรียนออนไลน์ของนักเรียนทุกคนนะคะ และคุณครูขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะคะ คุณครูหวังว่าความรู้ที่คุณครูมอบให้นะคะ หรือว่าตัวอย่างการทำแบบฝึกหัดเนี่ย นักเรียนสามารถทำได้ด้วยความเข้าใจและตั้งใจนะคะ คุณครูขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพ ไม่ประมาทการ์ดไม่ตกนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนมีนาคมใกล้จะสู่เดือนเมษายน ซึ่งจะมีวันสำคัญก็คือวันสงกรานต์นะคะ ซึ่งตรงกับชื่อหน่วยนี้เลยนะคะ คุณครูก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยล่วงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ